สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Eatery ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านขนมปังขิงเสาชิงช้าจ้า ไปตะลุยจ้ะ สะดุดเล็กน้อย แค่ตัวบ้านนะคะ ตัวสถานที่ก็คือบรรยากาศได้ไปแล้ว 100% เต็มนะจ๊ะ ยังไม่นับเรื่องอาหารนะจ๊ะ เค้กน่ากินมากคุณค่ะ อันนี้ฟูลเต็มแล้วนะคะชุดที่เราสั่งจะมาแบบนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ชุดบัวทองนะคะ จะได้ขนมทั้งหมด 8 อย่างนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะเลือกเครื่องดื่มได้อีกคนละแก้วนะคะ แล้วก็ขนมหวานอีกคนละ1อย่างนะคะ เป็น ไอศครีมลอดช่องกะทินะคะ มีไอศครีมด้านในพร้อมลอดช่อง แล้วก็มีน้ำกะทิแยกมาให้นะคะ อันนี้เป็นเค้กมะตูม เครื่องดื่มทุกคนเป็นชาไทยแน่นอนนะคะ เจ้าแม่ชาไทยอย่างดิฉัน
มุกเสี่ยวเลย มุกอะมุกอะ
ได้เวลาทรมานคุณผู้ชมแล้วค่ะ
มันจะค่อยๆแยกกันไปอีก ทุกวันนี้ก็เหมือนกับไม่ค่อยคุยกับใคร ไม่โลกมันจะดึงดูดสิ่งที่ตรงกับคุณภาพจิตใจเรา
เขามีอันนึงไปอ่านบทความบอกว่า เราอ่ะจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่ อยู่กับ
รอบตัวเรา
รอบตัวเราเฮ้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วคนไหนไม่ดีเราต้องรีบทิ้งแล้ว
ฉันอยากตายตรงนี้ ขอให้ตายตรงนี้เลยได้ไหมอร่อยมาก
ข่าวย้อยคนนี้
หนึ่ง เป็นขนมไทยที่ไม่หวานมากไม่ได้หวานจัด
แล้วแหมมือฉันคืออันไหน
นะคะ ไหนคงงงว่าหวานจัดไหมไม่
มองไม่เห็น
หวาน ไม่ได้มีความหวานอะไรขนาดนั้นนะคะ
อันไหนมือ
เอาที่ชิมดูก็ มาเต็มๆคำแบบนี้
มาใส่ชุดลงมา ที่แถวคนไหนข้าง
ดี
เอามือขึ้นมาวางเขาเลย
พูดได้แค่นี้ว่าดี อันนี้อะไรนะตะโก้
วัดก็จะแบบเปียกๆไง
อื ใส่ชุดโรงงานกันใส่ชุด
บอกว่าโควิดอยู่นะคะ น้องที่กำลังทำไหม
ได้ป่ะ หรือว่าตักทั้งห่อไอ้ตักทั้งห่อเลย
จับเอาเลยโอ้
ใส่แขน
ก็ได้นะ
ตักอันนี้ได้
สั้นอย่างเงี้ยก็จะเห็นตั้งแต่มันไม่สีเดียวกันไปทั้งตัว มีคนบอกว่าสีเดียวกันนั่นก็
แป้งหนึบ
สีเดียวกันหมด
ตัว
ตัวชมพูไปหมดเลย
เออ ผิวแบบ จริงโดนแดดโดนอะไรเงี้ย เสื้อเลยเนาะ ขาว
เมื่อก่อนก็ไม่ขาวขนาดนี้
ทำไมฉันต้องมีอาการแบบนี้
ยิ่งโตยิ่งขาว
ยิ่งโตยิ่งขาว
แพ้ทางขนมไทย 100%นะ
เพราะว่าอะไรยิ่งโตยิ่งขาว
ใช่ล่าสุดพี่ไปกินร้านส้มตำ
อันไหนที่ทำเป็นจะยิ่งแบบ
ไอ้พนักงาน
จะยิ่งอันนี้นะ
พี่ฉีดผิวใช่ไหม
ทองหยอดไฟทองทำเป็น
จริงมีนะ
เดินมาถามเลย
ไอ้ที่กิน
อ๋อให้พี่ฉีด
กินอะไรสักอย่างแล้วผิวผิวขาวอะ
อ่ะรู้แล้ว ก็คือ
ใส่
ของปั้นนะคะ
แต่พี่เคยเจอเหมือนกันบอกว่า เป็นคนที่ไม่ดูแลผิวนะ
ไป
มันไม่ได้แบบ
อะไรนะ
ทำเคลือบผมเงาใช่ไหมเออพี่ก็โดนทักอีกแบบ
ไปชุบน้ำเชื่อมจนน้ำเชื่อมมันแบบเป็นเกล็ดแข็งอะ บางทีบางร้านอะ
ทักแบบนี้เลยกินอะไรบำรุงอะไรเขาเลยกินอะไร
เขาชอบทำเป็นเกล็ดแข็งๆอะเคยเห็นปะเกล็ดน้ำตาลมันแข็งแล้วอะ
สีเดียวกับ
พี่ฉีด
ไม่
นาฬิกา
ผิวโอ้โห
อร่อยนะ อันนี้มันยังมีแบบรสน้ำเชื่อมอยู่
เออ
เหนื่อยๆยังมีที่รอกลับบ้าน
หอยทองดีมากเลยอะ
รอกลับ
บอกไปทำงานที่ไหนนะ
ถ้าทำช่วงอันเนี้ยจะได้เรทเงินที่มันค่าแรงที่มันสูงกว่าปกติป่ะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงละ 4.7 47 หรือ40 เท่าไหร่บาท
ต่อไป เม็ดขนุนนะคะ
ให้ทำ 17
อ๋อเขาไม่จำกัดอายุนะ
ไม่ใช่เพราะว่าทำงานดึกนะเป็น5
เออ
ทุ่มเที่ยงคืน ได้ ไม่รู้
แล้ววันนี้ก็ทำวันนี้เหมือนได้เรทพิเศษป่ะ
เพราะว่าต้องอยู่แต่เช้าไปทำงานได้
อร่อย
ได้ค่าเดินทางด้วย
อร่อยอยู่แล้ว
แต่ไม่รู้เท่าไหร่อะไรยังไง
ต่อมา นี่เลยลูกชุบ
ไม่รู้ชุบ
บอกบังคับให้เลี้ยงชาบูยังไม่เลี้ยงเลย
เอาไปหมดเลยก็ได้แก
บอกพี่อุ้ยเดี๋ยวน้องออกสิทธิ์พนักงานให้พี่อุ้ยไปเลี้ยงน้อง 15%ส่วนลด
ลูกชุบนะคะ
โอ้
15%
เออ
เขาบอกเขาออกสิทธิ์พนักงานแล้วไง เอาแล้วนะคะจะได้ พออิ่มแล้วแคปชั่นคือเธอ
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้ว
เราไม่ได้ตั้ง
สุดท้ายนะครับ ขนมถ้วย
วันแล้วเราจะไปไหน
เคยพาไปกินขนมถ้วยเจ้าประจำตรงบ้านฉันใช่ไหมที่มันจะมีขายเฉพาะช่วงแบบ
แล้วก็ไปสวนลุม
ช่วงกินเจอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหน ทุกคนแนะนำเลยค่ะ
อืมแถวนี้หรอ
ไม่รู้เลยแถวเนี้ยอะไรอ่ะจะเอาอะไร
วัดและศาลเจ้าพ่อเสือนะ ศาลเจ้าพ่อเสือก็คือข้างในซอยนี้
อ่ะ พักเบรกกิน
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเอา ใหญ่ๆอะจุดใหญ่ๆเพราะว่าจุดตามทางเดี๋ยวเราก็เดินไปก็คือวัดนี้วัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์อ่ะงั้นเดี๋ยวออกไปเลี้ยวขวาก่อน
ศาลเจ้าพ่อเสือเดินได้ อืม อ่ะแล้วอะไรอีก
เด็ด
แล้วก็มีอะไรอีกอะคะ
ผมยังไม่รู้เลยค่ะ
รสนะ
ไปได้หมด
ไม่นะเจ๊ไฝยังมีเลย
ชานมนะครับ
เออ
ก็ผ่านอยู่ดี
เจ๊ไฝเป็นคนญี่ปุ่น
เชื่อใจอะไรใครไม่ได้
ก็
เออตอนนี้
ตอนนี้
ถ้าเทียบกับกันด้วยการกินขนมหวานนะคะ
มันเหมือนกับเราอยู่ที่ความอยู่ที่เออเออ
เช็คได้ เพราะสุดท้ายไทม์ไลน์มันก็มาอยู่ดีเพราะเราชนะอุยตลอดเวลา
นี่ยังติดว่ามันหวานไปนิดนึงอยู่ นะคะแต่โดยรวมก็โอเคนะ
ไม่แต่คนก็ยังไม่ประณามใช่ไหมตอนนี้ มันอาจจะไม่ได้เป็นจุดเด่นเท่าเจ๊ไฝร้านนี้ก็อาจจะ เพราะอันนี้มันซอกๆลึกๆคน โอ้ไม่เป็นข่าวว่าไม่ เจ๊ไฝที่เจ๊ไฝมันดูแบบอินเตอร์มันดูแบบนี่
ตอนนี้เป็นคนไม่ชอบกินไข่มุกอยู่แล้ว
มันดูคนเข้าถึงง่ายอ่ะมันอยู่ใกล้ถนน
โดยส่วนตัวก็คือ ยังได้อยู่นะครับ อันนี้รสช่องน้ำกะทินะคะเสิร์ฟกับไอศครีม น้ำกะทิที่ราดก็หอมมากคุณผู้ชม
จำได้ว่าโหเคยมาไหว้นะ ควันแบบ เต็มควันทูบ
ใช้ก่อนจะหมดนะคะ
นะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะหลายคนบอกว่าไม่ใส่น้ำแข็งพี่ไม่ใส่เพราะว่าไม่ได้ความเย็นจากไอติมแล้วไง
กอไก่มันกอไก่มันกอไก่
ค่ะ
แก้มใจ
มันคือไอติม รสช่องน้ำกะทิไอติมรวมมิตรอะที่เรากินเด็กๆอะ ไอศครีมไผ่ทองอย่างนั้นนะคุณ เหมือนเลยอะ
ได้ได้แต่ว่าคุณต้องให้เขารับให้
เหมือนเดะเลยแต่อันนี้มันดูข้นกว่านะคะ แต่ได้เลยอะ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ เนี่ยใกล้มากเดินทะลุซอย ได้ได้ค่ะ เปิดเปิด
ขอแท็บของเพื่อนนิดนึงค่ะ
จริงก่อนนะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
สลับเปาค่ะ อันนี้
เธอกินไหม
ถ้าคุณไม่ พรุ่งนี้โทรมาอีกทีก็ได้ค่ะ
เออกินเพลินลืมถามแก
มันเลิศไหม
แต่อร่อยอยู่
อยู่ตักยากตักเย็นโอเค เค้กมะตูมนะคะ มันอุ่น
นี่เดินเดินไป4 นาที ศาลเจ้าพ่อเสือ
จบแล้วครับ
เดี๋ยวเขาชิมก่อน
มีวัดอะไรที่มันใกล้อีกไหมนอกจาก อืม ก็มี คุกตรงเสาชิงช้าคุก ตรงเสาชิงช้ามันจะมีคุกอ่ะ
ก็ลงมัน
เออสวนลุมพินี
นั่นแหละคือ เรือนจำกลางกรุงเทพ
นั่งชิมไปในบรรยากาศนี้นะคุณขาฉันมีความสุขมากค่ะคุณขามันสวยจริงๆบ้านสวยมาก นี่คือแบบบ้านแบบหนึ่งที่ฉันอยาก มีเลยนะ บ้านแบบเรือนไทยเก่าๆแบบนี้ ซึ่งถ้าคุณแม่มาบอกเห็นถ้าเห็นฉันอะไรนี้คุณแม่ต้องด่าฉันแน่นอน บ้านขนมปังขิงนะคะแวะมาได้นะคะ อยู่ซอยข้างโบสถ์พราหมณ์นะคะ เสาชิงช้านะคะ เดินเข้ามาในซอยนิดเดียวมันซอยนี้ นะคะก็จะมาถึง ตัวบ้านขนมจ้า เปิดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ 9 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ วันนี้ดิฉัน ไปก่อนละค่ะ ลากันด้วยรูปบ้านละกัน สวยจริงๆเลยอ่ะ Enjoy enjoy.